เดี๋ยวย่างกลับครับพี่น้อง บรรยากาศ
ลุงหมานทำไม เอ
เดินกลับไม่มีรถ
เอลเอ ครับเกินมา
บรรยากาศดีไหมครับพี่น้อง แถว วัดสว่างอารมณ์
วางรถกันหน่อยสิ
แถวแถว ฝน เพิ่งหยุดตกครับพี่น้อง
ไป ไปเลย ไป
ดอกไม้สวยงาม สิพากันย่างไปตลาดนั่นแหละครับ จังสิ
นั่นไง
เรียกแท็กซี่เนาะ
จะถึงตลาดแล้ว
ครับ พี่น้อง ออกมาจากวัดแล้วก็ย่างไป ไปตลาดต่อครับ
น้ำท่วมโลก ตายรอย
ฟ้ามืดครึ้ม
มี ดี ไอ วาย ด้วยเหรอ
มี
เฮ้ย
เหมือนฝน ฝนเพิ่งหยุดตกครับพี่น้อง
มันเกินไปแล้ว ว่าหลวงพ่อแป๊มี
ดอกไม้ข้างทางสวยๆงาม
เอ้ยไม่ใช่ว่าหลวงพ่อแป๊มี ดี ไอ วาย
ๆมีหมด
ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย
ดีเจ ซีเจ
ดี ไอ วาย เหรอ
ไหน
เฮ้ยเรียกหนู ดี ไอ วาย ดี ไอ
อ๋อ ดี ไอ วาย
วาย
นั่น ซี เจ
ดี ไอ วาย เดี๋ยว แล้วเมื่อไหร่จะถึงตลาด
ก็นั่นไงข้างหน้านะ
น้ำท่วมโลก กระต่ายโอยโฟ เอาแม่มดเจ้าตัวน้อย
มีคนร้องเพลงอยู่ข้างหลังครับเนาะ
น้ำท่วมโลก น้ำท่วมโลก กระต่ายลอยคอแมวร้อง
นั่นไงแท็กซี่อ่ะเรียกเลย
ด้วย
ฮะ
ไปตายตัวน้อย
อ้าว เรียกให้เขารอสิ
ตายตัวน้อยต่างหากไม่ใช่เจ้าแม่
<laughs>
โอ้โห
เพลงอย่างเงี้ย ไม่ไปนะ แท็กซี่มา เออ
เค เอฟ ซี โอ้ย อะไร
ย่างไปฮอดตลาดมาแท็กซี่มาที่ขึ้นหัว
เออ
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ไปกันต่อ
นู่นครับตลาด ซื้ออะไรไม่รู้ เดินมาก็ เมื่อยหนึ่งครับ เมื่อยเติบ พาพี่น้องมาดูเบิ่ง บรรยากาศตลาดนะครับ
น้ำดื่มจ้า
ไปฟัง
เยอะจริงจ้า
ยายวันรถ
จะขึ้นยานขี่ไปส่ง
แต่ จะลูกไส้แล้วมา
ไป ไปขี่ ยานขี่ไปส่ง
พาไปซื้อ ซีนซีนซีนครับซีน หลับ มาถึง นะครับ ตลาด วัดแคเรา ของกิน อด เดี๋ยวอ้วนไม่มา ก็ยังไม่มา กินร้านอื่นเด้อ ร้านขายเนื้อไม่มาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วครับผม ช่องสมานหมูมาครับ